สวัสดีค่ะหนุ่งหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดหนุ่งหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะหนุ่งหนิงก็อยู่กับรถ Everest Sport รุ่นเพิ่ม Packge ค่ะ ราคาค่าตัวนะคะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ต้องบอกเลยนะคะว่าระบบ safety เข้ามาแบบจัดเต็มนะคะ แน่นเอียดแบบเต็มพิกัดเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะพาชมเลย นอกจากความหล่อดูดีแบบนี้นะคะ ฟังก์ชันเขายังมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เราปรับเปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ เป็นทรงแรนดอนนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ Ford เอฟ โฟร์ ดี แบบนี้ สีดำเงานะคะ แล้วก็รูปตัว F ค่ะ มีเล่นเฉดนะคะ น้ำเงินตัดแดงแบบนี้เลยค่ะ ไฟ mini light นะคะ จะแต่งให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เลือกเฉดสีได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวหรือสีส้ม แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ รวมถึงไฟ แอล อี ดี ด้านข้างแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ครอบไฟหน้าใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี ทรง C-clamp สวยๆจากโรงงานเลยค่ะ สามารถที่จะเพิ่มความสว่างคมชัดนะคะ หรือว่า drop แสงเอง ได้ตามลักษณะของแสงภายนอกเลยค่ะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ในการขับนะคะ ช่วงพลบค่ำนะคะ หรือว่าช่วงรุ่งเช้ารุ่งสางนั่นเองค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ยังเพิ่มความหล่อจัดเต็มนะคะ ในช่วงการขับขี่ยามกลางวันนั่นเองค่ะ สวยดูดีพรีเมียมมากๆเลยนะคะ แล้วก็กล้องด้านหน้านะคะ เรา built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้งานได้ดีดังเดิมเลยนะคะ อยู่ณตำแหน่งตรงด้านหน้านั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ชายด้านล่างค่ะ เป็นชุดแต่งนะคะ สวยๆเลยนะคะ เป็นของ เอ เค ซี ค่ะ built-in ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สีดำเงาตัดเฉดขอบสีเทาแบบนี้นะคะ เพิ่มความหล่อดูดีมีสไตล์นะคะ ให้กับเจ้ารถ Everest คันนี้ค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้าหลังนะคะ เรา built-in ให้เรียบร้อยแล้วใช้งานได้ดีดังเดิมเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ เข้ามาพร้อมกันกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ณตำแหน่งโลโก้ด้านหน้าโลโก้ด้านท้ายนะคะ แล้วก็หูกระจกข้างซ้ายขวาค่ะ สามารถมองแบบ Bird Eye View ได้เลยนะคะ มองจากมุมสูงลงมาค่ะ หรือว่าจะมองแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาก็ได้นะคะพรีเมียมมากๆค่ะ ระบบ safety มีมามากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ lane centering นะคะ ควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางค่ะ เมื่อรถออกนอกทางนะคะ โดยที่คนขับไม่ได้เปิดไฟเลี้ยว ตัวรถเขาจะเข้าใจเลยนะคะ ว่าตอนนี้คนขับอาจจะกำลังเผลออยู่นะคะ เขาก็จะช่วยดึงหน่วงนะคะ มาที่กึ่งกลางเลนค่ะ โดยคนขับนะคะ สามารถตั้งค่าได้ทั้งหมด สาม แบบเลยค่ะ ว่าจะให้เขาแจ้งเตือนเฉยๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้ช่วยเหลือในการที่จะดึงมากลางเลนนะคะ หรือว่า สอง แจ้งเตือนนะคะ โดยการสั่นที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ดึงมาที่กึ่งกลางเลนนะคะ หรือว่า สาม ไม่ต้องแจ้งเตือน แต่ว่าให้ดึงมาที่กึ่งกลางเลนได้เลยนะคะ สามารถตั้งค่าได้ค่ะ โดยการแจ้งเตือนนะคะ เลือกได้แบบ สาม แบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสั่นที่พวงมาลัยนะคะ สั่นแบบค่อยปานกลาง แล้วก็สั่นแบบแรงๆนะคะ แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ควบคุมได้ง่ายมากๆเลยค่ะ คุณพี่ตั้งค่าที่หน้าจอแค่นั้นเองนะคะ จัดเต็มค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าค่ะ เมื่อเราขับรถไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีจักรยานตัดผ่านค่ะ ตัวรถเขาจะเข้าใจเลยนะคะ ว่ามีโอกาสเกิดการชนกันหรือไม่ โดยคำนวณจากความเร็วนะคะ ของรถที่เราขับอยู่ณขณะนี้นะคะ แล้วก็ระยะห่างที่ห่างจากวัตถุด้านหน้าค่ะ ถ้าหากว่ามีโอกาสเกิดการชนนะคะ ตัวรถค่ะ เขาจะแจ้งเตือนคนขับให้เหยียบเบรกนะคะ ถ้าคนขับยังไม่เหยียบเบรกหรือว่าเบรกแล้วแต่ยังไม่แรงพอค่ะ เขาจะเพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติเลยนะคะ โดยรถคันนี้ค่ะ สามารถจอดถึงจุดหยุดนิ่งค่ะ เมื่อความเร็วไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกินจาก ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นลักษณะการลดอัตราการสูญเสียนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเกิดการชนแล้วนะคะ ตัวรถย่อมจะสูญเสียการทรงตัวแน่นอน เขามีระบบนะคะ safety อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือการช่วยควบคุมรถหลังการชนค่ะ ไม่ว่าตัวรถนะคะจะพลิกสะบัดนะคะไปชนต้นไม้ด้านข้างนะคะหรือว่ามีโอกาสเกิดการหมุนนะคะไปชนรถเพื่อนร่วมทางเพื่อนถนนนะคะก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบลูกโซ่รถคันนี้ค่ะเขาจะตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะคะแล้วก็เพิ่มแรงเบรกอัตโนมัติเลยเพื่อควบคุมรถหลังการชนนะคะให้จอดถึงจุดหยุดนิ่งอย่างรวดเร็วที่สุดค่ะเพราะว่าเมื่อเกิดหลังการชนนะคะคนขับอาจจะไม่มีสตินะคะหรือว่าไม่มีกำลังเรี่ยวแรงพอที่จะเบรกรถให้หยุดเองนั่นเองค่ะตัวรถคันนี้เขาก็จะทำงานให้อัตโนมัติเลยนะคะจัดเต็มพรีเมียมทุกฟังก์ชันของเขาเลยค่ะถือว่าเป็นรถที่ระบบ safety ดีมากๆเลยค่ะซุ้มล้อนะคะเป็นแบบหกนิ้วนะคะทรงออฟโรดเลือกเป็นสีดำเงาโดยคุณลูกค้าเลือกได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นดำด้านดำเงาแล้วแต่เราชอบเลยนะคะอยู่คู่กันกับล้อแม็กขอบยี่สิบค่ะก้านวายแบบนี้เลยนะคะสีดำเงาเท่ๆค่ะแล้วก็รัดด้วยยาง all terrain นะคะเป็นยาง เอ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยนะคะไม่ว่าคุณลูกค้าจะชอบขับ on-road นะคะหรือว่าออฟโรดเลือกได้ค่ะเป็นยาง เอ ที นะคะยาง อาร์ ที ก็กึ่งออฟโรดมากขึ้นค่ะหรือว่ายาง เอ็ม ที นะคะก็เน้นแบบว่าลุยในทางวิบากในทางยากๆนะคะชอบแบบว่าขับสี่ความเร็วต่ำแบบนั้นก็สามารถเลือกได้นั่นเองค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะแล้วก็ด้านข้างค่ะเน้นเรียบๆ clean ๆนะคะโชว์ลวดลาย wrap สติกเกอร์สีเทาแบบนี้ค่ะเป็นเทาเฉด rainbow นะคะแน่นอนค่ะว่าสีนี้ยอดฮิตมากๆนะคะคุณลูกค้า Everest นะคะชอบมากๆเลยบอกว่าสวยที่สุดนะคะจอดที่ไหนทุกคนก็ต้องมองค่ะไฟกระจกหน้านะคะเขาก็จะมีไฟ แอล อี ดี สวยๆแบบนี้ค่ะเพิ่มความปลอดภัยด้วยนะคะทำให้รถคันอื่นเห็นรถเราชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะจะอยู่ที่ตรงโลโก้นะคะหูกระจกข้างซ้ายขวาแบบนี้ด้วยนะคะรวมถึงมีไฟนะคะส่องใต้หูกระจกค่ะเดี๋ยวลุงหนิงจะเปิดให้ดูนี่เลยไฟเขาก็ส่องสว่างติดแล้วนะคะอันนี้ค่ะนอกจากจะเพิ่มความหรูหรานะคะเพราะว่ารถคันอื่นก็นะคะก็อาจจะยังไม่มีฟังก์ชันนี้แต่ว่ารถของเรานะคะมีไฟนะคะส่องสว่างนะคะพื้นที่สามารถที่จะส่องมาถึงด้านท้ายตัวรถเลยนะคะเวลาเราไปจอดบนทางที่มืดๆนะคะหรือว่าทางที่ไม่คุ้นเคยหรือว่าทางที่เปียกชื้นนะคะเราเปิดรถมาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะเปิดรถหรือว่าปิดรถนะคะไฟเขาก็จะส่องสว่างแบบนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าด้านล่างเนี่ยมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะคะมีโคลนไหมเผื่อว่ารองเท้าเราจะเปื้อนนะคะหรือว่ามีหลุมมีบ่ออะไรไหมนะคะนอกจากนี้ค่ะเมื่อเราจอดรถนะคะในห้างสรรพสินค้าค่ะประตูก็อาจจะชิดกับรถคันอื่นใช่ไหมคะเวลาเราไฟส่องสว่างแบบนี้ก็จะทำให้เห็นนะคะว่าประตูของเราเนี่ยใกล้ที่จะชนรถคันอื่นแล้วหรือยังแบบนี้นั่นเองค่ะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะนอกจากนี้นะคะเมื่อเราไปที่ห้างสรรพสินค้าค่ะของเราที่พลุงพลังเลยใช่ไหมคะแต่ว่าเราต้องการที่จะหากุญแจนะคะเพื่อมาเปิดสวิตช์ออนนะคะเปิดรถหรือว่าปิดรถนั่นเองแต่รถคันนี้ค่ะเราไม่ต้องคุยหากุญแจแต่อย่างใดค่ะเพราะว่าถ้าตัวเรานะคะกุญแจอยู่ที่ตัวเราเนี่ยระยะห่างห่างจากรถนะคะเพียงแค่หนึ่งเมตรนะคะไม่เกินหนึ่งเมตรนะคะก็สามารถที่จะเปิดรถได้เลยเพราะว่ารถคันนี้เขามีระบบ Keyless Entry สามารถที่จะคุยติดต่อกันได้เลยนะคะล็อกรถนะคะหรือว่าเปิดรถแค่แค่เพียงสัมผัสแค่นี้นะคะเขาก็เปิดรถแล้วก็ปิดรถพร้อมที่จะตอบสนองเราเรียบร้อยเลยค่ะเมื่อมองเข้ามาภายในนะคะก็จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำนะคะทรงสปอร์ตแบบนี้เลยเบาะนั่งโอบกระชับรัดตัวนะคะทำให้เรารู้สึกปลอดภัยนะคะในการขับขี่ค่ะแล้วก็เวลาเราเลี้ยวโค้งหักศอกแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะได้ถึงแปดทิศทางเลยค่ะสะดวกสบายพร้อมกับฟังก์ชันด้านหลังให้เรียบร้อยเลยนะคะทำให้เราลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ค่ะเพราะว่ารถเจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะ ขับไปที่แบบว่าไปเที่ยวแบบไกลๆใช่ไหมคะกรุงเทพไปภาคใต้ สิบสอง ชั่วโมงแบบนี้อาจจะมีอาการเมื่อยล้านะคะ แต่ว่ารถคันนี้ค่ะเขาพร้อมที่จะ support เราเรียบร้อยแล้วนะคะ นอกจากนี้ค่ะเบาะยังสามารถที่จะปรับเอนนะคะได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยนะคะ ทั้งคู่หน้าค่ะไม่ว่าจะเป็นเบาะคนขับนะคะ หรือว่าเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ปรับเอนได้ถึงขีดสุดแบบนี้เลยนะคะ เราสามารถที่จะพักงีบนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันอะไรก็ได้แง้มกระจกลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกนะคะนี่ค่ะ สะดวกสบายเลยนะคะ เพราะว่าตอนที่วิศวกรนะคะของรถฟอร์ดเขาออกแบบรถ Everest นะคะเขามีการ survey ค่ะว่าผู้ใช้งานรถจริงนะคะ ต้องการให้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะสังเกตว่าแบนราบเรียบนะคะ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวหนิงดึงเบาะขึ้นนะคะ ถัดมานะคะก็ปุ่ม start มีครบพร้อมเลยค่ะ นี่เลยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ multifunction ด้วยนะคะ ปุ่มสตาร์ทมีครบพร้อมพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ น้ำหนักเบาเมื่อเราขับความเร็วต่ำและน้ำหนักเขาจะหน่วงหนักมากขึ้นค่ะ เมื่อเราขับความเร็วสูงนะคะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจนะคะ ในการที่จะควบคุมรถมากขึ้นค่ะ ปุ่มแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทางตำแหน่งฝั่งขวามือนะคะ จะเกี่ยวกับการเลือกเมนูการย้อนกลับเมนูก่อนหน้านะคะ การกดโอเคตกลงเปิดปิดวิทยุรับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะคะ และทางตำแหน่งซ้ายมือค่ะ จะเกี่ยวกับระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยนะคะ แบบรักษาระยะห่างด้วยค่ะ โดยสามารถเลือกระยะห่างจากคันข้างหน้าได้ทั้งหมด สี่ step เลยนะคะ ระยะหนึ่งนะคะ ก็ใกล้หน่อย สอง สาม ก็ไกลมากขึ้น ระยะ สี่ ก็ไกลหน่อยนั่นเองค่ะ โดยฟังก์ชันนี้นะคะ ถือว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะติดตามคันข้างหน้านะคะ แบบว่าคันข้างหน้าเร็วเราเร็วตามคันข้างหน้าช้าเราช้าตามนะคะคันข้างหน้าหยุดเราหยุดตามเลยนะคะ แล้วพอเขาออกตัวก็ออกตัวตามมีประโยชน์มากๆนะคะ ไม่ว่าจะขับในเมืองนะคะ หรือว่าขับออกนอกเมือง ถ้าขับในเมืองค่ะแน่นอนนะคะ เราต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งบ่อยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าก็จะมีการออกตัวการติดไฟแดงนะคะ แต่ว่ารถคันนี้ค่ะ เราไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยนะคะ เราแค่ควบคุมรถที่ควบคุมพวงมาลัยอย่างเดียว แล้วก็มองถนนอย่างเดียวนั่นเองค่ะ เพราะว่าคันข้างหน้าติดไฟแดงแล้วก็ติดกับเขาด้วยนะคะ โดยความเร็ว ศูนย์กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เขาจะหน่วงให้ทั้งหมด สาม วินาทีเลย หากเกิน สาม วินาทีนะคะ ระบบนี้ก็จะ cancel ค่ะ เพื่อป้องกันคนขับหลับใน และเมื่อเราต้องการที่กลับไปใช้งานนะคะ ก็แค่กดปุ่ม on อีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เมื่อเราขับแบบว่าต่างจังหวัดนะคะไกลๆนะคะ แบบว่าความเร็วสูงนะคะ นอกเมืองนั่นเองค่ะ ก็ทำให้เราไม่เสียสมาธินะคะ ในการควบคุมรถด้วยนะคะ เพราะว่าจดจ่อแค่พวงมาลัยกับพื้นถนนแค่นั้นก็พอค่ะ เพราะว่าการเบรกการออกตัวนะคะ ตัวรถเขาทำงานให้เองอัตโนมัติทั้งหมดค่ะ การใช้คำสั่งเสียงภาษาไทยนะคะ ก็ควบคุมอยู่ที่เมนูฝั่งชัดฝั่งทางนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกอย่างนะคะสะดวกสบายมากๆค่ะ ถัดมาที่หน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอขนาดใหญ่ค่ะ ควบคุมแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลยนะคะ โดยหน้าจอแบ่งทั้งหมด สาม part ส่วนค่ะ ตรงนี้นะคะนุ้งหนิงกดดูกล้องรอบคันแบบนี้เลยนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะให้โชว์แบบว่าหน้าจออะไรแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะ นี่ค่ะจะโชว์ตำแหน่งด้านข้างนะคะ ก็กดไปด้านหลังนะคะ ด้านหน้าอะไรก็เราเลือกได้เลยนะคะ โชว์ได้ทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ก็ปิดหน้าจอนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับการควบคุมรถต่างๆนะคะ การเปิดปิดระบบ safety ต่างๆ เซตค่าตั้งค่าได้เองอัตโนมัติเลยนะคะ ใช้งานภาษาไทยด้วยใช้งานง่ายมากๆ ส่วนหน้าจอตรง part ที่สองนะคะจะโชว์แอปพลิเคชันที่เราใช้งานอยู่ณปัจจุบันขณะนี้ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ ฟังคลื่น เก้าสิบสี่ อี เอฟ เอ็ม อยู่นะคะ หรือว่าเปิดแอร์ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ก็แจ้งเตือนค่ะ และทางด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการควบย้อนกลับเมนูก่อนหน้านะคะสำหรับแอปพลิเคชันที่เราใช้งาน ห้า อันดับล่าสุดค่ะ นอกจากนี้นะคะแอร์แยกอิสระนะคะสองส่วนนะคะ ไม่ว่าจะคนขับนะคะชอบที่ ยี่สิบหก องศานะคะ คนนั่งนะคะชอบที่ สิบห้าจุดห้า องศานะคะ ก็สามารถที่จะปรับได้เลยนะคะ แยกอิสระทั้งสองส่วน นอกจากจะควบคุมที่หน้าจอนะคะ ยังสามารถบิดหมุนนะคะ ที่ปุ่มหมุนแบบนี้ได้ด้วยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ wireless charger ก็มีครบพร้อมเพียงแค่เอาโทรศัพท์วางนะคะ ไฟก็ชาร์จเข้ามือถือได้เลยค่ะทำให้เวลาเราลงจากรถนะคะ พร้อมที่ทำธุรกิจนะคะ ตัวโทรศัพท์ของเรานะคะ ก็พร้อมที่จะทำงานให้กับเราเรียบร้อยแล้วค่ะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดให้พละกำลังสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าอัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ สามารถขับแบบกึ่ง manual ได้ด้วยค่ะ กดปุ่มนะคะ ไปที่ปุ่มตำแหน่งเกียร์ M ค่ะ ก็สามารถขับแบบกึ่ง manual ได้นะคะ กดบวกนะคะ เพื่อเพิ่มเกียร์ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ หรือว่ากดลดนะคะ กดลบค่ะ เพื่อลดตำแหน่งเกียร์ หก ห้า สี่ สาม ลงมาเรื่อยๆ นอกจากนี้นะคะ เกียร์ overdrive นะคะ ยังเป็นเกียร์ ห้า เกียร์ หก นั่นหมายความว่ารถคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลย เบรกมือไฟฟ้ามีครบพร้อมนะคะ ทุกอย่างนะคะ พร้อมที่จะเนรมิตให้คุณลูกค้านะคะ สะดวกสบายทุกฟังก์ชันการใช้งานค่ะ ถุงลมนิรภัยนะคะ มาด้วยกันทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแดชบอร์ดคู่หน้านะคะ ตรงเบาะผู้โดยสารตอนหน้านะคะ แล้วก็คนขับนะคะ แล้วก็ม่านแอร์แบ็กยาวตั้งแต่ผู้โดยสารตอนหน้าถึงตอนท้ายนะคะ รวมถึงแอร์แบ็กตรงหัวเข่าก็มีให้ครบพร้อมเลยค่ะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะเบาะตอนสอง ตอนสาม ยังสามารถที่จะพับราบเรียบได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างตอนสองเนาะนะคะ ก็ใช้งานง่าย ๆเลยนะคะ พับราบเรียบได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของตอนสามเดี๋ยวนี้เปิดให้ดูนะคะ มาดูที่ด้านท้ายกันก่อนค่ะ ไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี Signature สวยๆของ Ford เลยนะคะ ดวง แอล อี ดี ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ประหยัดแบตเตอรี่แล้วก็ให้ความสว่างคมชัดด้วยนะคะ ที่สำคัญเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืนด้วยนะคะ เพราะว่าทำให้รถที่อยู่ด้านหลังเรานั้นนะคะ เห็นรถของเราแจ่มชัดมากยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้ใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะสำหรับไฟ แอล อี ดี นะคะ สกรีนคำว่า Everest แบบนี้นะคะ แล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ สีดำเราใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่มความหล่อให้กับตัวรถค่ะ ตรงกล้องมองหลังนะคะ จะอยู่นะตรงตำแหน่งนี้นะคะ ใช้งานได้ดีดังเดิมค่ะ เวลาเราเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะคะ เขาจะมีเส้นแบบ organic guideline ให้ด้วยนะคะ ให้เราเห็นนะคะลำเส้น ของล้อนะคะว่าอยู่ในที่ทางที่ถูกต้องแล้วหรือไม่นะคะใช้ด้านล่างเราใส่เป็นชุดแต่งของ เอ เค ซี สวยเข้าเซ็ตเลยนะคะ เลือกเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็ตัดกับเฉดงาน wrap สติกเกอร์สีเทาแบบนี้นะคะ ดูดีมากๆค่ะ ที่ปัดน้ำฝนแบบนี้นะคะ ใช้งานได้นะคะ โดยที่เราตั้งค่าได้ด้วยนะคะ ว่าถ้าเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ จะให้เขาเปิด on อัตโนมัติไหมนะคะ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีครบพร้อมเลย รุ่นนี้นะคะเขามีฟังก์ชันไฟหน้าอัตโนมัติที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติให้ด้วยนะคะ ออกจากอุโมงค์นะคะ ไฟดับเข้าอุโมงค์ไฟติดเลยนะคะ ฝนตกที่ทำงานปัดน้ำฝนนะคะ ที่ทำงาน ที่ปัดน้ำฝนทำงานอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็พอฝนหยุดนะคะ ที่ปัดน้ำฝนก็หยุดให้อัตโนมัตินะคะ เราเซตค่าตั้งค่าได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ รถคันนี้ค่ะยังมีระบบแจ้งเตือนการชนเมื่อเข้าเกียร์ถอยหลังด้วยค่ะ โดยที่เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ตัวรถค่ะเซ็นเซอร์ด้านท้ายเนี่ยเขาจะสแกนตัวรถเลยนะคะ แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยค่ะ ยิงเรดาร์ไปหลายเมตรมากๆเลยนะคะ เพื่อสแกนว่ามีรถคันฝั่งอื่นไหมนะคะ ที่มีโอกาสวิ่งเข้ามานะคะ มาเกิดเกิดการชนนะคะ ที่ด้านท้ายตัวรถเรา ถ้าหากว่ามีรถคันอื่นนะคะกำลังมุ่งหน้ามาที่หลังรถเรานะคะ ตัวรถเขาก็จะแจ้งเตือนนะคะกระพริบเลยนะคะ แล้วก็แจ้งเตือนส่งเสียงได้ปิ๊บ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 นะคะ อย่าเพิ่งเข้าเกียร์ถอยหลังอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเรายังเหยียบคันเร่งอยู่เนี่ยเขาก็จะไม่อนุญาตให้เราถอยหลังนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าบางทีกล้องมองหลังเนี่ยมันเห็น area ได้แค่ณตำแหน่งหนึ่งเท่านั้นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เรดาร์มันยิงยาวไปไกลมากๆเลยนะคะ มีประโยชน์มากๆค่ะ เวลาเราจอดรถในห้างนะคะ บางทีเรามองไม่เห็นนะช่องมันแคบนะคะ มีรถคันอื่นขับมาเนี่ยตัวรถของเราก็เข้าเกียร์ถอยหลังไม่ได้นะคะทำให้เราแบบปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีฟังก์ชันนะคะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ ตัวโช้คนะคะเขาก็เปิดให้เองอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เป็นแบบ one touch สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีไฟด้านท้ายนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะเก็บสัมภาระยามค่ำคืนนะคะ หรือว่าหาของยามค่ำคืนเนี่ยก็ทำให้เราสะดวกสบายมากขึ้นค่ะเบาะตอน สอง ตอน สาม สามารถพับราบเรียบได้ นั่นหมายความว่าเมื่อคุณลูกค้านะคะขับรถคันนี้ไปเข้ากิจกรรมออฟโรดนะคะ จะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถที่จะวางเต็นท์นะคะ สะดวกสบายเลย วางเต็นท์ถุงก๊อฟนะคะ หรือว่ารถจักรยานนะคะ สามารถที่จะใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะสร้าง rack หลังคาวางไว้ด้านบนก็ได้นะคะ พร้อมที่จะตะลุยทุกที่เลยนะคะ ไม่ว่าจะทั่วที่ไหนของประเทศไทยนะคะ on-road หรือออฟโรดไปได้หมดค่ะ แล้วก็แอร์นะคะ หน้ากลางหลังมีมาให้ครบพร้อมเลยนะคะ สามารถปรับพัดลมแอร์นะคะ ที่เบาะตอนที่ สอง ได้นะคะ แล้วก็ปรับองศาของแอร์นะคะ ได้ที่เพดานตรงเพดานหลังคารถได้เลยค่ะ แล้วก็ช่องชาร์จไฟต่างๆนะคะ มีทั้งหมด สาม ตอนหน้ากลางหลังนะคะ จะชาร์จแล็ปท็อปชาร์จมือถือนะคะ ก็สะดวกสบายทุกฟังก์ชันเลยนะคะจัดเต็มค่ะกับรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ แล้วก็น่าใช้งานมากๆ อันนี้ก็ใส่ตะข่ายเพิ่มเติมให้คุณลูกค้านะคะ เผื่อว่าต้องการจอดรถนะคะ ในที่ที่แบบทางลาดนะคะ เปิดฝามาปุ๊บเนี่ยของกลูไหลร่วงลงมานะคะ แต่ว่ามีตะข่ายเนี่ยก็จะทำให้เรา save ความปลอดภัยให้กับสิ่งของลดอาการการเสียหายมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ฝาท้ายยังสามารถที่จะปรับระดับได้นะคะ เผื่อว่าคุณลูกค้าแบบว่าหลังคาบ้านหลังคาที่จอดรถของเรานะคะ ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะ ก็เซตค่าตั้งค่าแบบนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเปิดคราวหน้าเนี่ยเขาก็จะอยู่ในความสูงที่เราตั้งค่าไว้นะคะ save memory ได้เลยนะคะ จัดเต็มค่ะ และเมื่อเราต้องการที่จะปิดนะคะ กด one touch แบบนี้เลยนะคะ เขาก็ปิดให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ถือว่าเป็น option ที่ดีมากๆเลยนะคะ รถคันนี้ค่ะแน่นอนเลยนะคะเขามีระบบ safety มาต่างๆ มากมายครบพร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะคะ ระบบต่างๆนะคะ มีมาให้ครบพร้อมเลยนะคะสำหรับฟีเจอร์ของเขาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถเลือกโหมดการขับขี่นะคะ ได้ถึง สี่ โหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกตินะคะ เหมาะกับการวิ่งในเมืองนะคะ วิ่งถนนดำนะคะ หรือว่าโหมดสปอร์ตค่ะ จะทำให้อัตราการเร่งของรถเรานะคะ เหยียบปุ๊บหลังชนเบาะได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เท่มากๆด้วยนะคะ แล้วก็โหมดนะคะ หินโคลนทรายนะคะ อันนี้นะคะก็จะทำให้รถของเรานะคะ พร้อมที่จะตอบสนองนะคะ ก็เป็นประโยชน์กับคุณลูกค้ามากๆ เดี๋ยวหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบนะคะ โดยรวมโดยสรุปไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่า Everest นะคะ เพิ่ม Packge คันนี้ค่ะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น แต่เอามาได้หล่อลงตัวนะคะ แล้วก็ฟีเจอร์เข้ามาแบบจัดเต็มนะคะ คันนี้เลือกใส่เป็นชุดแต่งของ AKC ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ก้านวายสีดำเงานะคะ ด้านข้างเน้นเรียบๆ clean clean นะคะ เป็นเฉดสีเทาแบบนี้นะคะ เป็นงาน wrap สติกเกอร์ คุณลูกค้าเลือกได้นะคะ จะ wrap สติกเกอร์หรือว่าสั่งทำสีทั้งคัน ก็ย่อมได้เช่นเดียวกัน แน่นอนนุงหนิงจดทะเบียนให้นะคะ เป็นสีรถคันใหม่ค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ แต่เดิมของเขาก็คือสีเทาเหมือนกันนะคะพี่ขาดูตรงขอบชายตะเข็บตรงนี้ได้เลยนะคะ แต่เดิมสีโรงงานเนี่ยก็เป็นสีเทานะคะ แล้วก็เรา wrap สติกเกอร์ให้ไปแบบนั้นนั่นเองค่ะ จดทะเบียนให้นะคะ สีถูกต้องตามเฉดสีใหม่เลยค่ะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทยก็สามารถออกฟอร์ดกับน้องหนิงได้ค่ะหนิงมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์เซ็นเอกสารถึงที่เซ็นฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเรียกได้ว่าสะดวกสบายและก็ง่ายสุดๆค่ะ ใครอยากขับรถฟอร์ดหล่อๆแบบนี้นะคะ กริ้งกลางหาน้องหนิงได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง แปด ค่ะ ชอบคลิปรีวิวรถหล่อๆแบบนี้นะคะ กดกระดิ่งกด subscribe ให้น้องหนิงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปรีวิวค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปรีวิวสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ